แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้มาเล่น FC Mobile นะคะ พอดีว่านัดพี่พี่ FC มาฝึกเล่นหม่ามี้จะมาฝึกเล่น แต่พี่ๆเขาน่าจะมาเล่นแบบจริงจัง
งั้นหนูไม่ไม่
วันนี้เราจะเล่น
ไม่ปิดพัดลมให้แล้วนะ
เล่นกับพี่ที่ชื่อว่า ฟอนต์อะไรอะ
มามีหนูไม่ปิดพัดลมให้เลยนะคะ
ฟอนต์อ้าว อ่านไม่ทันเลย เพราะว่ามีเสียงเด็กกวนแมทครับ
วัน
ฟอนต์เทอร์เมนอะไรก็ไม่รู้
วัน
<laughs> เน็ตไม่ค่อยมี ไม่ว่าครับ ช่วยปิดพัดลมให้หน่อยครับ
เยอะ
ขอโทษครับ ปิดพัดลมให้หน่อยครับ เร็วๆหมามิจะจริงจังละอ้าวเน็ตหาย <laughs> อ้าว <laughs> หลอกก็หลอก เราจะช่วยใช่ไหมแมทครับ
ครับ
เร็วๆครับ
แป๊บนึงครับ ขอตัดกระดาษให้สนุกนะ
เฮ้ย โดนเป่าเลย
นี่ นี่คือ
มา มา
นี่คือสไลเดอร์สามมิติสไลเดอร์สามมิติ
<laughs> พี่เขาให้แต้มอีกแล้ว
สไลเดอร์สามมิติ
ครับ ผมไม่อยากยิงเองบ้าง FC ทุกคนดูแบบว่าสงสารนี้มากเลย พี่คนนี้เขาบอกว่า ไม่รู้พี่คนนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้แต้มก่อนห้าแต้มแล้วเดี๋ยวจะเอาคืนเป็นหก
รู้สึกว่าร้อน
หกห้าดูซิว่าพี่เขาจะหกห้าได้เปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พี่คนนี้เอาคู่แข่งตัดการเชื่อมต่อ คืออะไร มา มา เน็ตหายอ๋อ ไม่เยี่ยมแล้วอ๋อกดผิดอ่ะส่งมา เล่นกับ FC ทีไร FC เน็ตหายทุกที ไม่เน็ตมีหายเน็ต FC ก็หาย สไลด์ไม่โดนอืมไม่เตะขาเลยเน็ตพี่เขาตุยไปแล้วอืมอืมใช่โอ้โหเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งเราโอ้โห อ่ะ อ่ะโดนตัวแน่นอน อืมโดนจุดโทษไปแล้วจ้ะ ไม่ต้องแรงนะดูซิว่ามามีจะกั้นลูกบอลได้ไหม เอาเตะสิ
บ้านหนูตัวละครลับหนูชอบตกพื้นตลอดเลยหนูก็เลยสร้างตัวละครลับขึ้นมา
เตะเตะ เอ้ย ไม่ขยับเลยไม่ขยับเลย อย่าอย่าอย่าชนะได้แล้วอย่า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  ดูซิว่าแมตช์ที่ตุยหมามีจะชนะ ชนะได้ไหม อืมไม่แม่นเลย อ้าว หมดครึ่งแรกโธ่ เสียดายจัง ได้แต้มมาเพราะพี่ช่วย เอา เอาเอาเอา
ร้อนนะวันเนี้ย
แป๊บนึงครับ
ไม่ร้อน
เอา โดนแย่งบอลไปแล้วจ้า
ได้
สไลด์ลง แป๊บเดียวครับจะหมดแมตช์แล้วเนี่ย
หนูเรียนไหมหนูเรียน
หนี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 
ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันไม่จบแล้วก็จะเล่นนะ
ครับ โยนมาเร็ว โยนมาสิ ออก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  ไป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 เลย ไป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 ลบลบลบขอร้องขอร้อง มีโอกาสได้ยิงไหมเนี่ย ขอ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 บอลออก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  ยาโอเค ไปต่อ ลูกบอลอยู่ไหน ไปรับบอลไปไปไปต่อ อย่าแย่งสิ อ๋อพี่เขายังอยู่เหรอเนี่ย ลูกไหนไปเพื่อน เอาหา อย่าอย่าไม่ต้องอย่ามาแย่งสิจ๋า ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าแย่งอย่าแย่ง ขอร้องขอร้องขอร้องขอยิงหน่อยลบ อุ้ยปัดโธ เอ้ยเอา อ้ายเมื่อไหร่จะได้ยิงเนี่ย จบแมตช์ไปชนะ สามศูนย์ นะจ๊ะชนะแบบพี่ช่วยจ้า เอฟ ซี ใจดีตลอด เน็ตหายเน็ตหาย สรุปว่าพี่ช่วยการเล่นของเกมผิดพลาดอะไรอ่ะ เราได้ตรวจพบการทำงานผิดปกติจากคู่ต่อสู้ของคุณในเกมแมตช์จึงได้รับการตัดสินให้ผลเป็นชนะ คืออะไรไม่เข้าใจ โอเคสำหรับคลิปนี้หม่ามี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจหม่ามี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่แมตช์หน้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย